พานมิตรภาพนครพนมสามคำม่วนนั้น เป็นสะพานที่สวยงามที่สุด มองยังไงก็ไม่เบื่อครับทางฝั่งลาวก็จะมีทิวทัศน์ภูเขาสวยงาม แล้วก็รูปทรงของสะพานนะครับจะมีไฟฟ้าพญานาคสวยงาม ไม่ว่าจะเป็นกลางวันกลางคืนครับ ทีนี้ปัญหาก็ตรงที่ว่าเราเปิดตอนเช้าหกนาฬิกาแล้วก็ไปปิดสิบแปดนาฬิกาโอ้ยังไม่เต็มอิ่มเลย เรามาพบกับทางหัวหน้าขัวทางแขวงคำม่วนท่านวรรณวงศ์สบายดี เป็นอย่างไรไอ้นโยบายเกี่ยวกับเรื่องของสะพาน
ก็พวกเราพยายามเสนอหารัฐบาลกลางว่าจะขยายเป็นสิบโมงเหมือนกับขัวมิตรภาพหนึ่งและมิตรภาพสองลาวไทยเวียงจันทน์และก็หนองคายและก็สะหวันนะเขตมุกดาหาร
โดย
ก็คิดว่าในไวๆนี้ละเดือนจะมานี่จะเสร็จเรียบร้อย
เป็นจริงแน่นอน
เป็นจริงแน่นอน
บอกตอนนี้มีคนผ่านไปมาหลายปานไหนเนาะแต่
อ่าเฉลี่ยแล้วเดือนหนึ่งก็ประมาณหมื่นห้าถึงหมื่นหกคน
ปานนั้นเนาะ
จะลดก็ประมาณเดือนละอ่าเฉลี่ยประมาณห้าถึงหกพันคันต่อต่อเดือน
โดยปัญหาอุปสรรคมีบ่ว่ามาแล้วมีปัญหาจะใช่อย่างที่
ก็มีเล็กน้อยเขาก็ปรับปรุงอยู่เรื่องปัญหาพิธีการเข้าออกเมืองก็ยังบ่ทันคล่องตัวพอเท่าใดอ่าการบริการรับใช้ของเจ้าหน้าที่ก็ยังมีบางครั้งบางคราวก็ยังมีปรากฏการณ์ย่อท้ออยู่บ่ดีบ่ได้ก็พยายามปรับปรุงสุดขีดให้มันดีขึ้นนะเจ้า
โดย
โดยเฉพาะละวันเสาร์วันอาทิตย์ยังมีปัญหาในเรื่องเจ้า
ว่าอย่าง
เพราะราชการเฮาเฮ็ดเวียกมันก็คือว่าแหละเนาะแต่ละคนมันก็แนวคิดความรับรู้มันก็ยังบ่ทันเอกภาพปานใดก็ทัศนท่าทีบ่ค่อยสวยงามปานใดแต่ค่อยปรับปรุงอยู่เจ้า
โดยครับ โดยขนาดก็หลายคนก็บอกว่าเออเวลามาเมืองลาวมื้อนี้เสียจะสั้นมื้อต่อไปเสียบ่คือกันนะมัน
อันนั้นแหละตัวนี้แหละปัญหาตัวนี้ที่ผมว่ากำลังปรับปรุงอยู่เจ้าโดยเฉพาะวันเสาร์วันอาทิตย์วันราชการไม่ค่อยมีปัญหาเลย
โดยขนาด
ก็พยายามแก้ไขปัญหาตัวนี้ก่อนอื่นมันก็ต้องให้คนนี้มีความรับรู้เจ้าหน้าที่ว่าการบริการรับใช้ประชาชนสร้างความสะดวกเป็นปัญหาที่สำคัญมากเพื่อพัฒนาประเทศเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจสังคมของประเทศขยายตัวเป็นเรื่องบุคลากรสำคัญมากครับ
โดยปัญหาของบรรดาพี่ครับถ้ายังไงยังไงก็มีปัญหาที่ไหนอย่างไรพร้อมพันธ์จะตามมาคุยถึงที่ครับ เรียนถามถึงงานประเพณีไหลเรือไฟมีความคืบหน้าอย่างไรบ้างครับ
ครับก็กลับเรียนท่านผู้ฟังนะครับว่าในส่วนของจังหวัดก็ได้มีการติดต่อประสานงานกับภาคเอกชนนะครับโดยที่ปีนี้เนี่ยก็จะมีเรือจาก ทาง สายการบินนะครับทั้งนกแอร์และก็แอร์เอเชียนะครับโดยทางนกแอร์เนี่ย จะมาสนับสนุนเรื่องเกี่ยวกับ เรือโชว์ทุกวันนะครับส่วนแอร์เอเชียก็จะออกร่วมกับหอการค้าเป็นเรือ